กราบสวัสดีครับผู้ชมทางบ้าน และนี่คือรีวิวสินค้าจากแบรนด์ Formula-X รุ่นนี้นะครับ เอฟ เอ็กซ์ แปดแปดแปด นะครับ เป็นรุ่นครบรอบ สามสิบ ปี ก็เคยเล่นผ่านมือมาบ้างแล้วนะครับ ตั้งแต่ เอฟ เอ็กซ์ งานเก่าเก็บนะครับ งานเก่าๆเลย แล้วก็มารุ่นครบรอบ สามสิบ ปีก็คือรุ่นนี้ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นหน้าทองนะครับ ก็เคยผ่านมือมาบ้างแล้วนะฮะ ก็ใกล้จะครบทุกแบรนด์แล้วนะฮะ ถ้าทุกท่านอยากให้ผมรีวิวแบรนด์ไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาดูครับที่ใต้คลิปนี้ เดี๋ยวผมมีสตุ้งสตังค์นะฮะ เดี๋ยวจะซื้อมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน เป็นแบรนด์ดังระดับโลกอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะที่หลายๆคนอยากเป็นเจ้าของ ราคาเปิดตัวนะครับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม จำได้เลยสมัย สิบสอง ปีที่แล้วนะ ตั้งแต่ที่ผมหัดเล่นเครื่องเสียงใหม่ๆนะครับ เอฟ เอ็กซ์ ตัวเนี้ยผมซื้ออยู่ในร้านประดับยนต์แห่งหนึ่งนะครับ อยู่ในปั๊มน้ำมันแถวบ้านผม ซื้อตอนนั้นอ่ะ เจ็ดพันห้าร้อย เลย แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นมาหน่อยครับ ราคาก็ลดลงเรื่อยๆนะครับผม ในร้านค้าออนไลน์นะครับก็ยังหาซื้อกันได้อยู่นะ ตั้งแต่ สามพัน กลางๆ จนถึง สามพัน ปลายๆ บางร้านก็ สี่พัน เลยก็มีนะครับ มีสิ่งที่ผมชอบและไม่ชอบอยู่ในนี้ฮะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันเพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อของแต่ละท่าน ถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้วดนตรีมา ครับเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์การออกแบบกันบ้างนะฮะ ด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยเป็นแบบสีเงินเงินเงาเงาอย่างนี้เลยนะฮะ บอกเลยว่าสวยงามจริงๆครับผม สวยงามถูกใจผมเลยนะครับเนี่ย อ่า แล้วก็จะมีโลโก้คำว่า Formula-X นะครับ สกรีนติดอยู่ในนี้เลยนะ สวยงามมาก ทางฝั่งของ Output นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย สาม ช่องด้วยกันนะ Output จะมี สาม ช่องก็คือช่อง front ช่อง rear แล้วก็ sub bass นะฮะ sub bass นี้จะอยู่ขวามือสุดเลย ถัดมาก็จะเป็นปลั๊ก connector ไฟเข้านะครับ ก็จะประกอบไปด้วย สาม ขั้วนะฮะ ก็จะมีบวก รีโมท แล้วก็กาวนะครับผม จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ขั้วด้วยกัน เป็นปลั๊ก connector แบบนี้นะฮะ เสียบดึงเข้าดึงออกเนี่ยใช้งานแบบง่ายมากๆเลยนะฮะผม ถัดมาเป็นฝั่งทางด้านของ Input เข้านะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ช่องด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยช่อง ซี ดี แล้วก็ Radio ฮะ ด้านบนของตัวเครื่องก็จะแสดงสัญลักษณ์ประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ แปดแปดแปด นะฮะ อ่า เป็นรุ่นครบรอบ สามสิบ ปีนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดแปด ครบรอบ สามสิบ ปีแห่งนวัตกรรม Formula-X รุ่น แปดแปดแปด หรือที่เรียกว่า Formula-X ตอง แปด นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ทางด้านหน้าของตัวเครื่องกันบ้างนะฮะ ก็จะเป็นปุ่มเงินอย่างนี้นะฮะ เป็นปุ่มเงินเป็นขีดอย่างนี้นะฮะ สวยงามเลย ตัวนี้ดูก็รู้เลยนะฮะ เป็นปีห้า band นะครับผม เพราะว่า อ่า Equalizer นะครับ ตั้งแต่ปุ่มนี้นะครับ ยันปุ่มนี้นะครับ ห้า ปุ่มนะครับ ก็ ก็คือปีห้า band นะครับ ประกอบไปด้วย bass mid bass mid mid high แล้วก็ high นะครับผม ส่วน สอง ปุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม sub นะครับ เร่งเสียง sub แล้วก็ปุ่มปุ่มปรับความถี่ sub นะฮะ คือปุ่มนี้ ถัดมาก็จะเป็นปุ่ม fader นะครับ ปุ่ม balance คู่หน้าคู่หลังนะครับ ของเสียงกลางนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นปุ่มนี้นะฮะ เป็นปุ่ม volume หลักนะครับ ปุ่มคุมทั้งหมดเลยนะครับผม คุมทั้งกลางทั้งเบสก็จะอยู่ที่ปุ่มนี้นะฮะ อยู่ซ้ายมือนะครับ แล้วก็นี่ก็คือสวิตช์เลือก Input นะครับ Input เข้าไม่ว่าจะเป็นอ่า ซี ดี หรือ Radio นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ทางด้านข้างกันบ้างนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้ก็สามารถยึดเหล็กฉากนะครับ ไว้ยึดติดกับตัวรถได้ เดี๋ยวเรามาดูความบางกันหน่อยนะว่าตัวนี้จะทำได้บางสุดเท่าไหร่นะฮะผม ตัวนี้ทำได้บางสุดอยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับผม ก็ถือว่าบางในระดับหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ของด้านหลังกันบ้างนะฮะ ทางด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยผมบอกเลยว่าผมชอบมากเลยจริงๆนะครับ เป็นแจ็คหลังแบบทิฟฟานี่นะฮะ ถูกใจผมมากเป็นแจ็คเหล็กนะครับผม ใน rate ราคานี้นะฮะ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย สามพันห้าร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย เนี่ย ได้เป็นแบบแจ็คหลังทิฟฟานี่แล้วนะฮะ ปรบมือ สวยงามเลยแล้วก็แน่นมากนะครับ เป็นแจ็คแบบขันน็อตนะ ตรงนี้นะทิฟฟานี่เป็นแบบขันน็อตนะครับผม แน่นๆเนี่ยครับ ถูกใจผมมากเลยนะทิฟฟานี่นะครับ ใน rate ราคานี้ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย เนี่ย ได้เป็นแจ็คหลังทิฟฟานี่แล้วนะฮะ แจ่มเลยครับผม ถูกใจผมมากเลยนะครับผม แจ็คหลังแบบทิฟฟานี่ครับ แจ่มๆเลย แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็จะมีแค่อ่า serial number นะครับผม ผมบอกให้รู้ว่าเนี่ยของแท้แน่นอนนะฮะ ด้านข้างก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันต่อนะ เดี๋ยวเรามาดูความยาวของตัวเครื่องบ้างว่าตัวนี้จะทำได้สั้นสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้ทำได้สั้นสุดอยู่ที่ สิบจุดหก เซนติเมตรนะครับผม ก็ถือว่าสั้นในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความกว้างของตัวเครื่องกันบ้างนะฮะ ความกว้างก็จะอยู่ที่อ่า สิบเจ็ดจุดแปด เซนติเมตรนะครับผม นี่นะครับประมาณนี้นะฮะ สิบเจ็ดจุดแปด เซนติเมตรครับผม ถัดมานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสีไฟของตัวเครื่องกันบ้างนะฮะ ว่าจะเป็นไฟสีอะไรนะฮะ โอเค ตัวนี้เป็นไฟอ่าสีน้ำเงินอมม่วงนะครับผม สวยงามเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ไฟเขาก็ ไม่ค่อยแยงตาเท่าไหร่นะ ขับรถตอนกลางคืนเปิดเพลงไปด้วยเนี่ยก็สบายดีนะฮะ ไม่ถึงกับว่าแยงตามากครับผม โอเคครับ ประมาณนี้นะ สวยงามดี ครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการใช้งานกันบ้างนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ผมไม่ชอบเลยนะ ขอติก่อนเลยนะ เสียงซ่าครับผม เปิดเครื่องมานะฮะ ปิด volume หลักแล้วนะ volume หลักเนี่ยปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะ อ่า แล้วก็ volume เสียงกลางของ Equalizer ทั้งห้า band นะ คือตั้งกึ่งกลางหมดนะฮะ มาดูครับผม เสียงซ่ามาเต็มครับ นะครับ ซ่าเลยครับ ซีดเลยครับผม ถ้าผมเร่งแหลมเยอะล่ะ ก็คือแบบซ่าเห็นเห็นเลยนะ ซ่าเยอะมาก นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบนะครับผม ที่ผมไม่ชอบมากๆเลยก็คือเสียงซ่านะ ตรงนี้ผมขอติเลยนะครับผม ถ้าไม่ติว่าเรื่องเสียงซ่าเนี่ยผมให้สิบเต็มสิบเลยนะคะแนนเนี่ย อันนี้จากสิบคะแนนผมขอหักเหลือแปดคะแนนพอนะ เพราะว่ามันซ่าเยอะมาก ซ่ากว่าสปันซาวอีก สปันซาวที่ผมรีวิวไปยังไม่ซ่าขนาดนี้นะฮะ ตัวนี้ซ่ามาก ผมเป็นคนนึงนะฮะ เวลาฟังเพลงเนี่ยชอบชอบเสียงแหลมเยอะๆครับ ผมชอบฟังแซกเยอะๆ ผมจะชอบหมุนมาประมาณนี้ฮะ แต่พอหมุนแล้วปุ๊บ เสียงซ่ามาเต็มแล้ว นี่คือสิ่งที่ผมไม่ชอบอย่างยิ่งเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงกันบ้าง เสียงเขาก็แรงดีนะ แรงดีครับผม สมคำล่ำลือ หมุนนิดเดียว
เสียงดัง
ดังเลยฮะ ดังดี
คำคนเราตัดผมขีดเจ็ดมือปง
ดังดีครับผม เดี๋ยวลองฟังเสียงเบสกันบ้างฮะ อ้าว ไม่มีเบส อ่ะ ตัวนี้ sub ไม่แยกเหรอ อ๋อ รู้แล้ว มัน มันเป็น เป็น มัน มันไม่ใช่ sub แยกนะครับผม
แต่เราพูดกัน
มันคุมด้วย volume หลักฮะ เราต้องหมุน volume ตัวนี้เข้ามาก่อนนะฮะ sub ถึงจะมีเสียงนะครับผม อันนี้คืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบนะฮะ ผมชอบ sub แยกนะครับ นะครับ เวลาผมอยากจะเร่งเบสผมก็สามารถเร่งได้เลยนะฮะ นี่คือข้อดีของ sub แยก อ่า อย่างนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ตรงนี้ผมขอติเลยนะ แต่สำหรับบางคนชอบ sub รวมก็ดีไปครับ เพราะว่ามันเล่นง่ายคุมง่ายนะครับ มัน มันหมุนด้วย volume เดียว แล้วมันก็ดังหมดเลยทั้งกลางทั้งเบสนะ แต่สำหรับผมผมไม่ชอบฮะ ผมชอบ sub แยกครับผม มัน มันจะคุมเบสได้ดีกว่านะ อันนี้ไม่ดังนะฮะ ต้อง ต้องหมุน volume ตัวนี้เข้ามา
ที่ไอ้คอแม่นวลละออได้บอกว่าทำก่อน
อืม
นอนปัด
อ่า เบสก็แรงดีครับผม แรงดี โอเค เดี๋ยวเราลองฟัง อ่า เสียงกลางกันดูบ้างนะฮะ อ่า ถัดมาเป็นเรื่องของเสียงกลางกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลย ผมจะตั้งทั้งกึ่งกลางหมดเลยนะฮะ ทั้งห้าปุ่มห้าแบนนะครับผม เดี๋ยวมาฟังแนวเสียงกันว่าจะได้ประมาณไหน เดี๋ยวจะเริ่มหมุนแล้วนะฮะ เริ่มจากเสียงแหลมก่อน อืม แหลมเขาทำออกมาค่อนข้างดีฮะ ชอบเลยฮะผม ละเอียดดี โอ้ ตัวนี้จัดจ้านดีฮะ mid high นะฮะ ถูกใจอยู่ครับ ถูกใจอยู่ ย่านของเสียงกลางนี้คือได้ความกว้างของเสียงดีฮะ กว้างดีมีมิติดี อ่า เดี๋ยวขอรีเพลงกลับสักหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดู mid bass กันต่อฮะ mid bass ก็ไม่ค่อยออกเบสเท่าไหร่นะฮะ จะออกเป็นกลางซะส่วนใหญ่นะ ติดเบสนิดเดียวเอง โอ้แต่ย่านนี้มาเต็มฮะ บึ้มบึ้มเลย เล่นกับแปดนิ้วนี่คือแบบมันๆนะฮะ อันนี้มันแค่หกนิ้วเอง ถ้าหกนิ้วนี่จะมันกว่านี้ฮะ บึ้มบึ้มเลยครับผม ไม่เหมาะกับหกนิ้วเท่าไหร่นะ ถ้าหมุนเยอะเนี่ย มันเบสมันเยอะเดี๋ยวดอกมันจะสั่น เดี๋ยวเดี๋ยวดอกมันจะขาดได้นะฮะ แต่โดยรวมถูกใจฮะ ถ้าเล่นกับแปดนิ้วระบบใหญ่ๆหน่อยรถโชว์เนี่ยโอเคเลยนะฮะ mid bass ทำได้ดีฮะ เอ้ยพูดผิดเบสเนี่ยทำได้ดีฮะ ส่วนย่าน mid bass นี้ ไม่ค่อยออกเบสเท่าไหร่ฮะ จะออกเป็นกลาง เบสมีนิดเดียวฮะ ส่วนทั้งอ่าปุ่มนี้กับปุ่มนี้ถูกใจมากเลยครับผม หมุนแล้วแบบโอ้โหจัดจ้านมาดีครับ โดยเฉพาะเสียงแหลมนะฮะละเอียดดีฮะ เสียงใสดีนะครับ ใสดีฮะ แต่เวลาเราหลีเพลงลงเนี่ย อันนี้คือมันมันไม่ใช่ใสนะฮะ อันนี้คือเสียงซ่านะฮะ เนี่ยฮะ มีเสียงซ่าฮะ โอเค เสียงกลางเราดูกันไปแล้วนะครับผมก็ก็ออกประมาณนี้นะ ก็โดยรวมคือถูกใจผมมากเลยคือสามปุ่มนี้นะครับผมสามปุ่มนี้นะฮะ แล้วก็ปุ่มนี้ก็ถูกใจอยู่ฮะ แต่ปุ่มนี้ก็ไม่ค่อยออกเบสสักเท่าไหร่นะ แต่ตัวนี้ถูกใจมากถ้าเราไปเล่นในดอกแปดนิ้วนะฮะ เบสมาดีครับผม บึ้มบึ้มเลยตัวนี้ครับ แจ๋วเลย คล้ายๆสปันซาวฮะตัวนี้ แต่ว่าสปันซาวตัวนี้จะจะหนักกว่าฮะ แต่ตัวนี้จะเป็นรองสปันซาวนิดนึงนะครับ อ่าถัดมาเป็นเรื่องของเสียงเบสกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเบสกันเลยว่าเสียงเบสเขาเนี่ยเป็นยังไงนะ ผมจะใช้เพลงหมอลำในการ test นะฮะ
คุณพ่อต้องไปดึกลำกับคุณพ่อหัวหน้าเราครับเนาะ
ก่อนอื่นเนี่ยผมจะ
ขอบพระคุณเจ้าภาพ
ปิดเสียงกลางก่อนนะฮะ โดยการปิดปุ่ม fader นะครับ ปิดให้เสียงกลางมิดไปเลยนะ เพราะว่าถ้าไม่ปิดเนี่ยกลางมันจะออกมาปนเบสนะฮะ เราจะไม่รู้ว่าเบสมันจะเป็นยังไงนะ ผมก็จะป้อน input ตัวนี้เข้ามานะครับผม แล้วผมก็จะเปิดเบสเลยฮะ อันนี้คือ volume เบสปรับเสียงนี่เรายังปิดอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มหมุนขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ฟังดูเอาครับ ฟังดูเอาครับความเปลี่ยนความเปลี่ยนแปลง จะไม่ขอพูดอะไรมาก ได้ยินเสียงเด็กร้องก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ข้างบ้านมีเด็กฮะ ก็หมุนกับไม่หมุนเนี่ยแทบจะไม่ได้เปลี่ยนเนื้อสักเท่าไหร่นะ แต่ของสปันซาวเนี่ยหมุนนี่คือเปลี่ยนเนื้ออย่างเห็นชัดเจนเลยนะ ของสปันซาวเวลาหมุนเนี่ยคือนุ่มหาแข็งคือรู้เรื่องเลยนะ ไอตัวนี้หมุนกับไม่หมุนแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ครับ เปลี่ยนแต่เปลี่ยนอยู่แต่เปลี่ยนน้อยมากเลย ฟังใหม่ฮะ คือเปลี่ยนแปลงน้อยมากนะครับ มันได้โทนเดียวนะฮะ บอกไว้ก่อนนะครับว่ามันได้โทนเดียว นี่คือสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะ ผมชอบแบบว่าให้มันปรับนุ่มแข็งได้กว่านี้หน่อย มันจะได้ฮือฮา มันจะได้ดูดีนะฮะ มันได้โทนเดียวนะฮะ เวลาหมุนสุดแล้วมันเปลี่ยนเนื้ออยู่แต่เปลี่ยนน้อยมาก เปลี่ยนนิดเดียวเอง สรุปคือมันได้โทนเดียวนะฮะ เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้นะ ได้โทนเดียวนะครับผม โทนเขาจะเป็นโทนแบบว่า จะนุ่มก็ไม่นุ่มฮะ จะแข็งก็ไม่แข็งฮะ จะเป็นก้ำกึ่งครับ เป็นกึ่งกึ่งกลางๆนะครับ ทำแบบนี้ก็คือว่าให้มันเล่นได้กับทุกสูตรตู้นะฮะที่เขาออกแบบมานะ จะนุ่มก็ไม่นุ่ม จะแข็งก็ไม่แข็งนะฮะ จะบอกว่ายังไงดี มันเป็นเบส อ่า เป็นเบสแนวเนื้อนะครับผม จะออกเป็นแนวเนื้อซะส่วนใหญ่ คือเล่นเอามันนะครับผม เล่นเอาสนุกสนุกนะครับ เล่นเอามันมันเอาสนุกสนุกประมาณเนี้ยนะ ประมาณเนี้ยนะ คือมัน มันได้โทนเดียวครับผม มันได้โทนนี้แหละ ก็เข้าใจอยู่นะครับว่าโทรศัพท์มันอาจจะอัดเสียงเบสไม่รู้เรื่องนะ แต่ก็ให้ฟังแล้วก็จับใจความเวลาการหมุนเอาดูว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงอ่ะให้คุณฟังเอาใช้วิจารณญาณของท่านเอานะ มันมันได้โทนเดียวฮะ มันออกเป็นแนวแบบว่าเป็นแนวเนื้อครับ เน้นเนื้อเบสอย่างเดียว ไม่เน้นนุ่มนะฮะ บอกไว้ก่อนนะ ไม่เน้นนุ่มนะ ตัวนี้เน้นเนื้อครับผม เนื้อเนื้อพวกแนวเบสแสดงสดสักหน่อยอย่างเงี้ย พวกแนวเบสสายอะนะ เบสแนวแสดงสดน่ะ คือมันไม่ได้นุ่มลึกนะฮะ บอกไว้ก่อนนะ มันจะมันจะเป็นเบสแนวเนื้อครับ คือเน้นเนื้อเบสซะส่วนใหญ่อะเน้นเน้นเน้นแบบมันๆบ้าพลังปึ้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 งประมาณนี้นะ นะครับ นะครับ เน้นแรงตัวนี้แรงแน่นอนนะครับผม เน้นแนวเนื้อฮะ คือเอาเนื้อได้เนื้อเน้นๆเลยนะฮะ ได้เนื้อฮะ มันไม่แยก sub ถ้าแยก sub เนี่ยจะดีมากเลย ก็คือมันคุมด้วย volume หลักนะ โอเคครับ เสียงเบสเราก็รู้ไปแล้วนะ เป็นเบสแนวเนื้อนะครับผม ก็เล่นเอามันๆได้เลยนะ ตัวนี้นะ ไม่ผิดหวังนะ สำหรับใครที่กำลังมองดูตัวนี้อยู่ก็ซื้อไปใช้ได้นะฮะ ไม่ผิดหวังนะครับผม เบสแรงดีครับ เบสแรงกลางแรงครับผม เสียงกลางเสียงดีด้วย แต่เบสมันจะปรับไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะ เป็นเบสโทนเดียว เป็นเบสแนวเนื้อนะครับ บอกไปก่อน เนื้อเน้นๆเลยนะฮะ เล่นแบบมันๆสนุกแน่นอนครับ อ่า เป็นแนวเนื้อกันแล้วกัน อ่า บอกประมาณนี้ เหมาะกับตู้ไหนล่ะครับ ก็ตู้ฟาดครับแน่นอน แนวเนื้อครับผม ลั่นๆครับผม ตัวนี้ไม่ได้นุ่มลึกนะครับ บอกไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของฮาร์ดแวร์กันบ้าง ตัวนี้นะครับใช้ chipset นะครับ เป็นของยี่ห้อ เอส ที นะครับผม chipset ตัวแรงจากค่าย เอส ที นะครับผม เป็นเบอร์ ที แอล ศูนย์เจ็ดสอง ซี นะครับผม เป็นเบอร์ ที แอล ศูนย์เจ็ดสอง นะครับ ใช้ chipset ของค่าย เอส ที นะครับ ค่ายตัวแรงเลยนะครับผม ฮาร์ดแวร์นะครับ ก็ประมาณนี้ อารมณ์อะไหล่ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นไส้แบบ เอส เอ็ม ดี นะครับ เป็นไส้ชิปนะครับ เป็น chipset เป็น R ชิป เป็น C ชิปนะครับ ทุกอย่างเป็นชิปหมดเลยนะ สีสันการจัดวางก็ออกแบบมาได้ดีครับ สวยงามเลย volume นะครับ ก็จะเป็น volume กันฝุ่นนะฮะ volume กันฝุ่นนะครับผม ใช้วัสดุทำออกมาดีนะฮะ แล้วก็แจ็คหลังก็เป็นแบบทิฟฟานี่นะครับ เป็นแบบยึดลงปริ้นเลยนะฮะ ดีจริงๆครับผม อะไหล่เขานะฮะ ตัวนี้เป็นปริ้นแบบสอง layer นะฮะ คือปริ้นสองหน้า มีลายปริ้นด้านบนนะฮะ แล้วก็มีลายปริ้นด้านล่างด้วยนะครับผม ลายปริ้นด้านล่างนะฮะ ถ้า Formula-X ของแท้นะฮะ ก็จะมี อ่า C ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครนะครับ เป็นแบบเซรามิกนะครับ คร่อมอยู่ระหว่างขาไฟบวกกับขาไฟลบของ ไอ ซี นะฮะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฮาร์ดแวร์ดีครับ อะไหล่ดี ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เราไม่ได้มาพูดว่าของใครดีของใครไม่ดีนะฮะ ลำพังเองผมก็ไม่มีตังค์ซื้อมาชำแหละหรอกครับ อันนี้ลูกค้าส่งมาให้เราโมนะฮะ ก็เลยทำการรีวิวให้ดู ลูกค้าบอกว่าให้โมแก้ซ่า โมเบส แล้วก็โมกลางแหลมด้วย แยกทับอิสระด้วยนะครับพี่นะ
ท้ายคลิปนี้เดี๋ยวมาฟังผมพูดอีกสักหน่อยนะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่น สามสิบ ปีนะฮะ อ่าหลายคนพูดว่างานเก่าเสียงดีกว่า งานเก่าก็คือไม่ใช่รุ่น สามสิบ ปี เป็นรุ่นงานเก่าเก็บเลย เป็นรุ่นที่ไม่ใช่โลโก้ สามสิบ ปีอย่างเงี้ย ที่ไม่ใช่โลโก้อย่างนี้ด้วย โลโก้เขาจะเป็นมีธงชาติมาด้วยนะฮะ ไอ้รุ่นงานเก่าเขาว่าเสียงดีกว่า ผมฟังดูแล้วนะครับ แล้วผมก็รื้อดูวงจรดูแล้วเนี่ย ผมอยากจะบอกว่ามันคือวงจรเดียวกันนะฮะ รุ่น สามสิบ ปีกับรุ่นตัวงานเก่าเก็บเนี่ย มันคือวงจรเดียวกันนะฮะ ไม่รู้ว่าท่านเปรียบเทียบยังไงว่าตัวนั้นเสียงดีกว่า ผมมาไล่ค่า C ค่า R ดูแล้วมันคือค่าเดียวกันหมดเลยนะฮะ มันคือ C มันก็คือค่าเดียวกันนะเสียงมันจะดีกว่ากันได้ไง เสียงมันเสียงเดียวกันนะฮะ ไม่มีตัวไหนเด่นกว่าใครนะฮะ แต่มันมีข้อแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือว่ารุ่นงานเก่าเก็บกับรุ่น สามสิบ ปีอะรุ่น สามสิบ ปีอะเบสและเสียงกลางเนี่ยจะแรงกว่างานเก่า เพราะว่า gain ขยายเขาใส่มา ห้าจุดสอง เท่านะครับ ไอ้รุ่นงานเก่าเก็บอะ gain ขยายเขาใส่มา สาม เท่านะฮะ ตัวนั้นกลางจะเบานิดนึงนะครับ แต่ตัวเนี้ยเขาใส่มา ห้าจุดสอง เท่านะครับ กลางแรงกว่านะครับผม ข้อแตกต่างระหว่างงานเก่าเก็บกับตัว สามสิบ ปีเนี่ยต่างกันแค่สัญญาณ output ขาออกเฉยๆนะฮะ ส่วนนอกนั้นนะเหมือนกันหมด เขาว่าเสียงดีกว่า ผมฟังดูแล้วไม่เป็นความจริงนะฮะ เสียงเหมือนกันเลยนะฮะ ท่านลองฟังดูดีๆ ผมลองเอา scope จับสัญญาณดูแล้วนะ หมุนดูแต่ละปุ่มนะ คือเท่ากันหมดครับผม ไม่รู้ว่าท่านคิดกันยังไงว่างานเก่าเสียงดีกว่านะครับ มันคืออะไหล่ part เดียวกันเลยนะ วงจรเดียวกันด้วย ต่างกันแค่ gain ขยายอย่างเดียว แล้วก็ C C capping นะครับ C capping เดี๋ยวผมจะรื้อให้ดูในในคลิปถัดไปนะฮะ C capping เนี่ย ของงาน สามสิบ ปีเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือมาจากจีนเลย แล้วก็งานเก่าเก็บนะครับ ตัวที่ไม่ใช่ สามสิบ ปีไอ C capping เขาอะจะเป็นของ Elna นะครับ เป็นของที่มีคุณภาพกว่า ต่างกันแค่นี้ครับผม
ไหนๆผมก็พูดถึงเรื่องฮาร์ดแวร์แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะขอพูดของตัวงานเก่าเก็บกับตัว สามสิบ ปีเลยนะฮะ ข้อแตกต่างของมันนะครับก็คือ C capping ครับผมเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น C input แล้วก็ C output นะครับ ของตัว สามสิบ ปีเนี่ยก็จะเป็นตัวสีเขียวแบบนี้นะฮะ ก็คือมาจากจีนนั่นแหละนะครับ มาจากจีนเลยนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวประมาณนี้นะ ส่วนของงานเก่าเก็บล่ะ ของเก่าเนี่ย อ่า มันจะเป็น C capping มันจะเป็นของ Elna นะครับ จะเป็นตัวสีดำนะ C output ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นของ Elna นะครับ จะเป็นตัวสีดำ คือคุณภาพดีกว่าแน่นอน ซึ่ง C ของ Elna นะครับ จะมีคุณภาพที่ดีกว่า แล้วก็ชิปเซตนะครับของตัวงานเก่าเก็บเนี่ยจะเป็นยี่ห้อ Texas นะ จะเป็นยี่ห้อ Texas นะครับ เป็นเบอร์ ที แอล ศูนย์เจ็ดสอง เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นยี่ห้อของ Texas นะ ส่วนตัวนี้เป็นของยี่ห้อ เอส ที นะครับ แน่นอนนะครับชิปเซตของ เอส ที เนี่ยแรงแน่นอนอยู่แล้ว
เดี๋ยวมาดูหลังทำการแก้ไขกันนะครับผมว่าสิ่งที่ท่านจะได้กลับไปคืออะไร ตอนนี้ก็ไม่มีเสียงซ่าแล้วนะ เพราะว่าเราแก้ซ่าแล้วก็แยก sub อิสระโมเบสโมกลางแหลมเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ถ้าจะให้ดีเลยก็คือแก้ซ่าแล้วก็โมเบสสักหน่อยก็ใช้ได้แล้วครับ ตอนนี้ปิด volume หลักแล้วนะครับ เนี่ยนะครับปิดแล้วนะ ก็คือเงียบกริบนะครับ ไม่มีเสียงซ่าเลย หมุนแหลมสุดครับ ปรากฏว่าเสียงซ่าไม่มีเลยนะครับผม เนี่ยครับ นะครับ ก็ไม่มีซ่าแล้วนะครับผม หายซ่าชัวร์แน่นอนร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เนี่ยครับ ไม่มีซ่าแล้ว ประมาณนี้ครับผม
สิขอ สมอนยานบักเป็น
ก็ปรับแหลมได้เหมือนเดิมครับ
มันเป็นกำพา
ใช้งานปกติครับ
ได้เกิดมาขาดแม่ยังพอ
ปรับแหลมได้เหมือนเดิมครับ
ตกลงไว้เงื่อนไขที่ไอ้ขอแม่นวลละออได้บอกขอถามก่อนนอนฝันกอดที่บอ
เสียงเบสก็นุ่มๆครับผม อ่า ปรับนุ่มหาแข็งได้ครับ อย่างเห็นผลนะครับ
ป่าแม่บักเป็น บักเป็นเป็น
อ่า เดี๋ยวผมจะให้ท่านฟังเสียงเบสอย่างเดียวนะครับผม ให้ท่านดูความเปลี่ยนแปลงนะครับว่ามันดีขึ้นยังไงนะ โอเค เดี๋ยวผมจะรีความถี่ซับลงก่อนนะ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงเบสแล้ว เห็นไหมครับ ความเปลี่ยนแปลงมาเลย บ่ายโมงนี่แข็งเป๊กเลยนะครับ หมุนสุดนี่แข็งตื้อเลยนะครับ คือเห็นผลเห็นผลความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับ อ่า ลงต่ำนี่คือนุ่มเลยนะ รู้เรื่องเลยนะครับ นุ่มเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องลุ้นนะครับ ทำแล้วนุ่มจริงครับ อันนี้ก็ตึงๆมีเนื้อครับ ช่วง สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับ ตึงๆมีเนื้อ เที่ยงก็ตึงๆลอยๆครับผม มีเนื้อเบสนะครับผม บ่ายนี่แข็งเป๊กเลย ต่างจากเมื่อกี้นี้ไหม ที่เรารีวิวครั้งแรกนะครับ คือรู้เรื่องครับผม นุ่มหาแข็งได้อย่างเห็นผลครับ อืม รู้เรื่องครับ นี่ก็นุ่มครับ ก็คือรู้เรื่องครับผม นุ่มๆ นุ่มตึงแข็งกระแทกปรับได้หมดครับ เบสก็แรงขึ้นครับ หมุนปุ๊บมาเลย volume ใคร volume มันครับ เล่นง่ายคุมง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับ เราทำการเสริม cross เบสเข้าไป สิ่งที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ